มะเร็งโพรงจมูก
โพรงจมูกแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองตรงคอเนี่ย
อืม
การเริ่มต้นที่มันบวมที่คอ เพราะผมทำงานอยู่ในห้องแลบสารเคมีมันเยอะ
อืม
ก้อนปูดขึ้นมาเพิ่มตัดชิ้นเนื้อในโพรงจมูกไปว่าผมเป็นมะเร็งก็รักษามา2 ปี คีโมสายแสงเนี่ยผมได้มาประมาณ30 ครั้ง คีโม7 ครั้งอ่ะผมแทบไม่ไหวลุกขึ้นไม่ได้เลยนะกินอะไรไปอ้วกอ้วกหมดเลยเดินไม่ได้เลยเมื่อก่อนข้าวกินไม่ได้เลยเพราะคอไอ้ปากมันไม่มีน้ำลายคุณก้อยก็บอกให้ลองทานไอ้เอโดซีนดูผมก็ทานมานะ ผมก็ทานมาได้3 เดือนกินไปรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงตัวเองว่ากินข้าวได้เยอะ ก็หลับดีด้วยตอนแรกผมไม่มีความรู้สึกอะไรเลยครั้งแรกที่กินของเอโดซีนนะ
อืมอืม อืม
มันไม่มีความรู้สึกอะไรอ่ะ
อืม
กินไปปากเราก็ไม่รับรสรับอะไรอย่างเงี้ยกินไปปุ๊บเราก็รู้แล้วเปรี้ยวหวานมันเค็มทีนี้เดี๋ยวก็เริ่มรู้อ่ะกินต่อขวดที่สอง
อืม อืม
ผมก็อัดไปอย่างเงี้ย20 หยด20 หยดที่อาจารย์บอกอ่ะให้อัดเข้าไปก่อนช่วงแรก
อืม อืมอืม
ทุกทีผมจะพูดไม่ค่อยได้นะกินไปทั้งหมด10 กว่าขวดแล้วอะ
เปิด
ทุก3 เดือนหมอจะนัดทีครับแต่กินเอโดซีนเข้าไปปุ๊บหมอก็ถามว่าไปทำอะไรมาเนี่ยน้ำลายเริ่มจะออกแล้ว